นี้ก็ได้มีโอกาสพาน้องไดมอนด์ไปเดินเซ็นทรัลครั้งแรกครับผม เพราะว่าโทรศัพท์พี่นนท์พังต้องเข้าศูนย์ครับทุกคนก็เลยได้ไปครับ แต่ได้แดมถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมน้องไดมอนด์ดูบันไดเลื่อนไม่หยุดเลยครับทำไมมันเลื่อนได้เองอะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็วางดูใกล้ๆต้นคริสต์มาสกลัวครับผมยังไม่คุ้นที่อ่ะพอเริ่มคุ้นที่ครับทุกคนแต่แดมแต่แดมแต่แดมเดินจังเลยอ่ะพี่สาวก็จะอุ้มนะครับผมก็ไม่ให้อุ้มด้วยอ่าน้องไดมอนด์เซลฟี่กับพ่อหน่อยเฮ้ยอย่าเอากล้องลูกไอ้จากจับกล้องเฉยเจ้ากล้องเฉย จากนั้นก็หิวแล้วครับ ถอดแมสแล้วครับผมอ่ะรออะไร ยังไงอ่าจวนน้ำแข็งก่อนคนอื่นเลยครับ ผมหิวอะครับพ่อผมขอจวนก่อนอ่ะลุงลุงป้าป้าไม่มีใครหิวแน่นอนทุกคนดูดิแป๊บเดียวเต็มกระทะครับผมนี่ จับกันทุกคนครับ นี่พี่แม็กก็กินรอครับผม ใครจะย่างก็ย่างไปพี่แม็กขอตำน้ำจิ้มก่อนครับผมนี่แล้วก็ใส่ไปเลยครับ มีอะไรใส่ให้หมดครับผม แล้วก็คนคนคนคลนคละคละคละหมูของใครสุกแล้วก็ขอกินบ้างเด้อแล้วปัญหาของพี่แม็กก็คือเวลาใช้ตะเกียบ ใช้ตะเกียบไม่เป็นครับทุกคนใครใช้ตะเกียบไม่เป็นเหมือนพี่แม็กบ้างโคตรลำบากครับนอนๆดูพี่แมนสอนนะครับผม
กลางจับ นางจับกด นิ้วโป้งกด มันจะชีบ ปึ๊บอย่างนี้ อ่ะลองดู
ทำไมเช้าอ่ะจัง
นิ้วนิ้วนิ้วกลางจับ นิ้วกลางกด นิ้วนางกดซึ่งก็นิ้วโป้งกดตามนิ้ว
ใช้ตะเกียบคนอื่นเขาคีบเอาใช่ไหมพี่แม็กก็หนีบเอาดีกว่าครับผมคีบใช้ไม่เป็นครับผมหนีบเอาดีกว่านี่ เรากินได้เหมือนกันยังไง enjoy ครับผม อร่อย นี่คนอื่นไม่ต้องพูดถึงใช้เป็นกันทุกคน เหลือพี่แม็กกับน้องไดมอนด์ครับผมใช้ไม่เป็นน้องไดมอนด์ดูอะไรครับตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับผมน้องไดมอนด์ดูดิ
Enjoy ครับผม
อร่อยไหม
ตาแววติ๊ก
เนื้อสไลด์ย่าง enjoy ครับ
Enjoy ครับผม ของพี่มนต์
เนื้อมิโซะ enjoy ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับผมบางส่วนบางตอนก็ไม่ได้ถ่ายนะครับแบตโทรศัพท์จะหมด ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็ก